ใจร้อน โทษย้อนเข้าตน ทุกทนด้วยจิตโศกสัน รู้ฝึกสติดำริทุกวัน เย็นเกิดเร็วพลันสุขนั้นมากมี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศ สดเป็นประจำทุกๆเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ ห้านาฬิกาหนึ่งนาทีโดยประมาณ สำหรับเช้าวันนี้นั้นเป็นเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรมเก้าค่ำเดือน สิบสอง ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะวันนี้ก็นำทำวัดเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ แยกหน้าที่กันนะพระสงฆ์ส่วนหนึ่งนั้นก็ไปเตรียมนะหอฉันตั้งปูลาดอาสนะ นะเตรียมความพร้อมกรอกบาตรนะดูแลในเรื่องของนะสถานที่เพื่อเตรียมที่จะออกรับบาตรยามเช้าของวันใหม่อย่างนี้ แม่ครัวก็เข้าครัวไปเตรียมหน้าที่หุงหาอาหารกัน ที่เหลือก็นะปฏิบัติส่วนตัวไป ตัวเราก็มาออกอากาศสดให้ญาติโยมได้ฟังกัน อันนี้ก็เป็นส่วนของทุกวันนะเป็นกิจวัตรที่เราดูแลกันในเรื่องของทำประโยชน์นะกับสถานที่ คือถ้าประโยชน์ในสถานที่เหล่านี้นะเราไม่ได้รีบขนขวายไม่ทำให้เกิดมีแล้วปล่อยปละละเลยไปในเรื่องพวกนี้มันก็เสื่อมโทรมล้างราไป นะก็ขาดไปจากความเป็นผู้มีศีลมีธรรมไปเสียดาย นั้นในส่วนของเช้านี้ก็โมทนาบุญก่อนเลยเพราะว่านะเมื่อวานก็รับศรัทธาของคุณหญิงสมปองวณิสร ร่วมบุญด้วยในส่วนของอ่างล้างบาตร หนึ่งหมื่น บาทก็โมทนาบุญกับท่านด้วยนะก็ทำให้อุ่นใจอ่างใบนี้ก็เหลืออีกครึ่งทาง นะเหลือหมื่นสุดท้ายก็คงจะแล้วเสร็จสำเร็จนะสมที่มุ่งหมายเรื่องของตัวเลขนะ แต่เรื่องของงานก็เสร็จวันนี้ วันนี้ติดก๊อกให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บรายละเอียดยานงยาแนวซะทำความสะอาดเก็บข้าวของในส่วนที่เราเอามา ก่อสร้างให้เรียบร้อยราบรื่นไปดีก็จะได้ใช้ประโยชน์ ได้ทันท่วงทีอันนี้ก็นะตั้งใจสร้างไว้ ประโยชน์ที่มากมีคือใช้ได้ทุกวัน นะแล้วก็จำนวนเก้าก๊อกนี่มันก็เพียงพออยู่แล้วที่เราจะล้างบาตรกันคือพระสงฆ์เท่านั้นที่มาจากที่ทั้งสี่เนี่ย พิจารณาอาหารเสร็จก็ต้องมาล้างบาตรกันทุกวันตรงนี้งั้นเราทำให้ดี ก็ดูดีด้วยนะเพราะว่าเราก็ปูกระปุ้งกระเบื้องทำให้ดูดีมีความเรียบร้อยแล้วก็ service ง่าย นะไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเรื่องความอุดตันนะเพราะว่าหันลงไปในส่วนของ แปลงผักสวนครัวเลยนะน้ำท่าก็ได้ใช้ประโยชน์ <coughs> นี่ก็โมทนาบุญ เรื่องอ่างล้างบาตรนะก็ เป็นสิ่งที่เราได้ตั้งใจ นะค่อยๆทำไป นะสิ่งที่เป็นประโยชน์เราก็ทำไว้ ให้คุ้มค่าทำแล้วใช้คุณโยมไม่ใช่ทำแล้วทิ้งนะ ทำแล้วใช้มันก็เป็นความปรีดาเห็น นะทุกวัน เราก็ชื่นจิตชื่นใจชื่นชีวาว่าเออได้มีโอกาสได้สร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์ไว้ นี่ก็เป็นความลงตัวนะก็โมทนาบุญกัน ฉะนั้นในเรื่องของภารกิจต่อเนื่องนะวันนี้ก็ คิดว่าคงจะดูแลเรื่องงานปรับภูมิทัศน์ให้ต่อเนื่องไป เตรียมงานปูหญ้าเจ้าภาพหญ้าก่อนเพราะเราจะปูหญ้าเยอะอยู่นะโยมช่วงนี้ ก็เน้นในเรื่องของพื้นที่สีเขียวนะเขียวขจีไว้ แล้วก็ในเรื่องต้นไทรปลูกเป็นแนวเป็นแถวให้ดูเรียบร้อยวางระบบท่อน้ำ นะรดน้ำก็ต้องใช้ นะเวลาที่เราปลูกหญ้าก็ดีหรือว่าปลูกต้นไทรก็ดีถ้าไม่มีน้ำก็เหี่ยวเฉาตายไปยอมทิ้งเสียดายเงิน ที่เราทุ่มเทหามา ยังก็วางระบบท่อน้ำด้วยเชื่อมต่อกับระบบเดิมนะแจกจ่ายไป นะนั่นก็ฝากไว้ในเรื่องของต้นไทรต้นละหนึ่งร้อย เป็นกองทุนแล้วก็ในเรื่องของปูหญ้าก็ตารางเมตรละหนึ่งร้อยก็เป็นกองทุน ประธานวัฒธรรมก็ทุนละ สองพัน บาท นะประธานกันไปสิบทุนก็อุ่นใจ ฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ก็เป็นประโยชน์สำหรับญาติโยมทั้งหลาย ที่มีโอกาสในการได้ขวนขวาย ทำไว้กันโยม ตราบเท่าที่เรามีลมหายใจหรือมีกำลังดีก็ทำไว้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่มีโอกาสก็อยากให้ญาติโยมได้อนุโมทนา นะเพราะถือว่าเราก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้คุ้มค่ากับพื้นที่ นั้นในเรื่องของประโยชน์ที่เราทำเนี่ย สิ่งที่เลิศล้ำก็จะเกิดมีเป็นบุญเป็นบารมีติดตามติดจิตของเรานะติดจิตของเราไป อยู่ภพภูมิใดใจก็เบิกบานนะเพราะเราทำบุญทำทานการกุศลทั้งหลายสั่งวัดสั่งมาพัฒนาพื้นที่ ให้มีความเขียวขจีไว้นะใครไปกันมาก็ร่มเย็นเป็นสุขนะชื่นอกชื่นใจเราก็โปรย นะรับอานิสงส์เหล่านั้นไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ วันนี้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าใจร้อนโทษย้อนเข้าตน ทุกทนด้วยจิตโศกสันรู้ฝึกสติดำริทุกวันเย็นเกิดเร็วพันสุขนั้นมากมี ทุกวันนี้นั้นเราสังเกตไม่ยาก คนเราหัวร้อนอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นได้โดยง่าย ไม่ว่าจะโยมหรือพระสงฆ์ของเจ้าเราก็ไม่ใช่น้อย พอใจร้อนซะแล้วมันก็เสียมากกว่าได้นะ หายมากกว่าเจอคุณโยม เนี่ยใจร้อนมันจะเป็นอย่างนั้น อารมณ์ขึ้นหัวร้อนขับรถขับราก็ห้ามหันกันเดี๋ยวนี้เนี่ยเสียงแตรเนี่ยโอ้โหโยมบีบเป็นส่งเดชนั้นมีเรื่องนะ ท่านท่านจริงๆแล้วแตรก็เป็นเรื่องการให้จังหวะว่าเออจะแซงบ้างหรือว่าจะขอทางบ้างหรือว่าจะทำอะไรที่มันต้อง อ่าส่งสัญญาณไว้เตือนกันไว้ กลายเป็นเรื่องที่หัวร้อนบีบต้องไม่เอาแหละก็เขามีให้บีบเนาะ ถ้าไปอินเดียเนี่ยคุณโยมโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยถ้าไม่บีบเราเป็นเรื่องต้องใช้ ในอินเดียเนี่ยอะไรพังก็ยังพอประทังไปได้แต่ถ้าแตรพังต้องจอดเลยคุณโยม เนี่ยไปต่อไม่ได้ชนแน่ว่างั้นขาดแตรไม่ได้เลยเราก็ต้องบีบกันแป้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 นกัน จ้าละวัน นะทั้งสวนมาสวนไปแล้วก็ผสมผสานกันเป็นถนนเส้นรวมนะเส้นทาง ใช้ได้หมดเลยเส้นทางเดียว ตั้งแต่มีวัวเดินกันอยู่ในถนนนี่ม้าเอ่ยวัวเอ่ย รถสารพัดรถอยู่บนถนนเส้นเดียวกันอย่างนี้ก็ต้องบีบแตรไว้ ขอทางบ้างให้ทางบ้างก็ว่าไป เขาก็อยู่กันได้ เนี่ยส่วนตัวเรานั้นบ้านเรานี่ลองลั่นขึ้นมาคราใดแล้วก็เป็นเรื่องเดียวมีแต่ว่าแหม ไม่ค่อยอยากจะให้ใช้กัน เนี่ยนี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าหัวร้อนนะนะ มันก็ทนไม่ไหว เนี่ยเจอ อะไรที่มันขัดอกขัดใจนะโอ้คุณโยม ความเป็นฟืนเป็นไฟเนี่ยมันก็ไหลเกิดขึ้นมาในหัวใจของตัวเอง งั้นใจร้อนโทษย้อนเข้าตนเนี่ยบางคนเนี่ยถึงขนาดที่หัวร้อนจนเส้นเลือดในสมองตีบแตกอีก เพราะว่าอารมณ์มันขึ้นเนี่ยโมโหโกรธา เนี่ยงั้นความเป็นโทษเป็นเวรเป็นภัยเป็นกรรมก็เกิดขึ้นกับตัวเราอะไรที่ว่า หัวร้อนจิตมันร้อนรนหรือใจร้อนเนี่ยมันไม่ดีสักอย่างเดียว ใจร้อนเนี่ยจะทำอะไรเอาเลยนะยังไม่ได้วางแผนเลยเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งเสียหายใหญ่ นึกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยากทำอะไรก็ทำไปนะโดยที่ไม่ได้ชั่งใจก่อน หรือพิจารณาก่อน เนี่ยเหมือนเราเห็นโอ้โหกำลังหิวโยม เห็นอาหารกันโอชะอยู่เบื้องหน้าจ้วงเอาจ้วงเอานะนะติดคอโยมสำลัก ไม่ได้พิจารณาเลยว่าเออมันมีอะไรมันใช่ไม่ใช่มันดีไม่ดี เอาลงปากเลยนะหิวนะใจร้อนเร่งรีบมากมีสุดท้ายภัยรีก็เบียดเบียน ตัวเราเอง มีแต่เสียกับเสียคุณโยม ฉะนั้นทุกทนด้วยจิตโศกสันนะรู้ฝึกสติดำริทุกวันนี้เราต้องมาฝึกใจเย็นกันที่นี่ งั้นสถานที่เหล่านี้ก็เป็นการได้ ฝึกให้เกิดความใจเย็นเอ้ยอยู่นิ่งๆบ้างนะ ให้มันใจเย็นๆบ้างให้มันได้พักใจบ้างเพราะว่าความคิดความอ่านมันนำพาให้ใจมันโศกเศร้ามามากมี มันร้อนรนกระวนกระวายในส่วนนี้ ก็เรามาอยู่กับความร่มเย็นบ้างนี่พยายามเร่งนะพาญาติโยม เข้าสู่ทางธรรมกัน เพราะการฝึกสติทุกวันนั้นมันทำให้เรามีปัญญาพิจารณาในสิ่งนั้นๆว่าเออสมควรหรือไม่ หนึ่งสองสามสี่ก็วางเป็นขั้นเป็นตอนไปบางอย่างจะเอาเลยมันก็ไม่ได้เพียง จะเอาเร็วเอาเลยมันไม่รู้จะไปเอาตรงไหนได้ เหมือนวัดวารามเนี่ยเราปลูกต้นไม้เนี่ย จะให้ออกผลเลยจะให้ออกโอ้โหใจร้อนขนาดนั้นจะไปเอาผลยังไงมันไม่ได้ปลูกพร้อมผลเนาะมันปลูกตั้งแต่ต้นกล้าด้วยซ้ำไป ก็ต้องรอเวลา รอเวลา งั้นเย็น รอเป็นเย็นได้เนี่ยมันทำให้เกิดความสุขเกิดความสบาย เนี่ยมันก็ได้คุณค่า คนใจเย็นได้เห็นความโสภาจิตมันจะมีความโสภา คนใจร้อนเนี่ยโอ้โหโศกา เนี่ยมีความอาดูรมีความวุ่นวาย งั้นเย็นเกิดเร็วพลันสุขนั้นมากมี ความเย็นที่เกิดขึ้น ในการนี้มันก็ทำให้เราพอมองเห็นภาพรวมได้ ถ้าเราใจร้อนเราจะเห็นแต่เฉพาะหน้าเนาะตรงนี้ก่อนแต่พอเราใจเย็นเราจะเห็นทั้งหมดนะ จากตรงนี้ไปตรงไหน ค่อยๆพิจารณาเห็นถึงความชัดเจนไว้แล้วก็ใคร่ครวญนะว่างั้นเถอะน่าจะทำอะไรมันก็ง่าย จะพูดอะไรมันก็เออเป็นเรื่องที่มีน้ำหนัก ถ้าใจร้อนโอ้โหพูดอะไรมามันก็หมดเลยน้ำหนักก็หาย ดังนั้นความคิด ความอ่าน การพิจารณาในสิ่งต่างๆสำคัญคุณโยม เพราะมันทำให้เราไปสู่ความวอดวายและวุ่นวาย เหมือนบางคนเนี่ยที่เขาเห็นราคาทองขึ้นก็ไม่ทันได้พิจารณาไม่ดูนะดูโมเลยนะ เอาเลยไปติดอยู่บนดอยอย่างเงี้ยนะนูนราคาท็อปสุดซื้อ ทุกวันนี้ร่วงตุ๊บลงมาหายไป สี่ถึงห้าพัน บาทก็เอาละเศร้าใจละทุกข์ใจ ไอ้ตอนที่ราคาพอไหวก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าในชั่วโมงนั้นก็ อยากได้เนาะมันก็อะไรก็เอาเต็มที่ หรือเดี๋ยวนี้เขามีโปรโมชั่นให้เรากดนะในการที่เราต้องรีบเร่งนะมาเร่งรีบให้เรา ต้องซื้อนะต้องเอาตอนนี้ต้องกดตอนนี้นะปรากฏว่าพิจารณาทีไม่รู้จะเอามาทำอะไรกันอยู่ ความใจร้อนที่เราปรารถนาเนาะเอาเลยเอาเลยอยากได้ก็เอาเลย เอาเขาจริงเสร็จแล้วต้องจ่ายเขานะคุณโยม เนี่ยรูดปืนรูดปืนนี่หนักมาแล้วนะโดนกันมาแล้วนะ เวลาจ่ายจ่ายไม่ไหวคุณโยมเนี่ยเป็นอย่าง นั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องพิจารณาให้รู้เท่าทัน ในวิธี คนมีสติเขาก็รู้วิธียับยั้งชั่งใจพิจารณาให้ดีเออทวนทีละ เห็นสมควรเรื่องนั้นเรื่องก็ว่ากัน เมื่อเดี๋ยวนี้เป็นยุคที่พยายามเร่งเร้าแล้วก็เร่งรัดให้เราทำอะไรทุกอย่างเร็วๆให้ได้เร็วๆนะเอาผลเร็วๆสุดท้ายพอเจอนะผลลัพธ์ของความใจร้อนก็ เป็นโทษเป็นเวรเป็นภัยย้อนเข้าหาตัวเองคือคนอื่นไม่รู้เรื่องกับเรา ตัวเรานั่นแหละนะรับสภาพไป เหมือนการห้ำหั่นกันนะคนเราทะเลาะเบาะแว้งกันเดี๋ยวนี้มันทะเลาะกันง่ายนะ หมางใจกันง่ายๆแล้วก็ ผูกอาฆาตพยาบาทกันนะทุกวันไป และเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ได้เลยเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมจะไปผูกอาฆาตจะไปเครียดแค้นจะไป ไม่ชอบใจนะจะขุ่นเคืองใจมันก็หมดความเป็นผู้ปฏิบัติธรรมไป เพราะว่าไอ้สิ่งที่ทำไม่ทำ <coughs> ไอ้สิ่งที่ทำนั้นก็ไอ้สิ่งที่ไม่ควรทำก็กลับไปทำก็เลยเป็นอย่างนั้นนี่คือความเสียหาย แล้วมันต้องใสแจ๋วใจเย็นๆนะปล่อยวางทุกสิ่งอย่างให้มันเป็นไปตามวิธีของมันเอง อย่างนี้สบาย <coughs> อยู่ได้ทุกที่เลย <coughs> ในโลกนี้นะ บางอย่างเราเห็นเขาจะแซงก็เออปล่อยไป ให้เขาบ้างภาพในเวลานั่งรถเนี่ยบอกลูกศิษย์เสมอเอ้ยให้เขาบ้างมันจะเป็นอะไรคันหนึ่งสองคันก็ว่าไป เราก็เคยได้มาจากเขานะไม่งั้นเราเข้าไม่ได้หรอกเลนนี้ แต่เราให้เขาบ้างเอออย่าไปรีบเร่งอย่าไปหัวร้อนไม่ได้พี่ มีลูกศิษย์หัวร้อนคันหนึ่ง ขับรถ ไป เบียดกันหรือว่าไปปาดกันยังไงมันโอ้โหเอาเรื่องดีว่าเปิดกระจกมาเจอพระก็เลยเออเบาใจ ท่านก็ว่าไว้ว่าเอ้ยบอกลูกศิษย์ลูกหานี่เราก็รู้แหละผิดถูกก็ต้องพิจารณางั้นในเรื่องพวกนี้แหม เจอเข้ามาแล้วก็เสร็จเลย ฉะนั้นความใจร้อนนี่มันเป็นโทษกับตัวเรา บางคนก็อารมณ์ขึ้นง่ายเดี๋ยวก็ตีตายก็มาก เนี่ยทั้งที่เรื่องไม่เป็นเรื่องเอาชีวิตไปทิ้งนี่นะเพราะว่าบางทีมันโมโหเนาะ อารมณ์มันขึ้นก็ไปด่าทอกันนะทะเลาะเบาะแว้งกัน นะเขาสวนก็มาเปรี้ยงเดียวเรียบร้อยหงายหลัง ไปต่อไม่ได้ อย่างคนขาดสติเนี่ย มีแต่โทษมีแต่ภัยนั้นเราต้องมาฝึกนะให้ยับยั้งชั่งใจให้ตั้งจิตตั้งใจมันอยู่ในความเป็นศีลเป็นธรรม อันนี้ต้องทำจริงจังคุณโยมในยุคสมัยนี้นะ มีลูกมีหลานก็เหมือนกัน นะเราก็ต้องฝึกฝนกันถ้าฝึกฝนกันได้ก็สบาย ในยุคนี้มันเป็นยุคสมัยที่ต้องอบรมกันมาก ดูแลกันมาก เพราะว่ามันเป็นยุคออนไลน์นั้นลูกหลานเรามีโอกาสในเสียมากกว่าได้ นะฉะนั้นในการที่เราได้อยู่ในยุคนี้เนี่ยมันก็เป็นยุคสมัยที่ฝั่งเจริญมันก็เจริญเหมือนกันนะ แต่ว่าฝั่งที่เจริญนั้นมันไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องวัตถุแค่นั้นเท่าที่เจริญเท่าที่เราสัมผัสได้แต่เรื่องความเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นเต็มหัวจิตหัวใจ เราเห็นการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันการเอากำไรกำไรที่มันมากซะเหลือเกิน นะนั้นคนที่หลงไปก็นึกว่าโอ้ฉันได้ของดี ไปพิจารณาทีของดีตรงไหนทำไมถึงได้จ่ายไปเท่านั้นแต่ว่าได้ของมาแค่นี้ มูลค่าที่มัน สูญเสียไปนะเพราะว่าเราใจร้อนอยากได้เนาะ ไม่ได้พิจารณาซะก่อนตกลงเอามาทำอะไร ไม่ได้คิดเลยนะแค่ความอยาก เหมือนเสื้อผ้าพอเนี่ยบางคนชอบชอบก็สะสมก็ซื้อเลยไม่ได้คิดเลยว่าจะใส่วันไหนแต่ว่า ซื้อมาก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่เต็มตู้ไปหมดเลย ไปเจอโยมที่เขาสะสมนี่ตกใจเหมือนกันปีหนึ่งใส่ไม่ครบทุกตัวก็โยมไม่รู้ว่า ท่านหามาได้ยังไงเนาะมูลเรียกว่ามูลค่าก็ไม่ต้องพูดถึงกันนะมหาศาล นั่นนี่คือความสุขนะความสำราญแต่สุดท้ายความร้าวรานไปเลยมอดกินปวกกิน แล้วก็แมงกัดนะมันก็มีความเสื่อมของตัวมันเองนะ ไม่ต้องทำอะไรมันก็ต้องมานั่งเฝ้าคอยดูแลรักษามันเยอะดิ ดูแลไม่ไหวนะนี่ก็เป็นเรื่องต้องพิจารณา เนี่ยเราก็ถือว่าโชคดีว่า หลายคนหลายท่านเนี่ยจะมาอยู่ทางธรรมก็สบายๆใส่อยู่สองสีสีขาวสีน้ำตาล ก็มีแต่ความเบิกบานก็ไม่ต้องมากังขามูลค่านั้นก็ไม่มาก ไม่มีแบรนด์ไม่มียี่ห้ออะไรที่เราจะต้องมานั่งจ่ายสตังค์ให้มันเยอะนะ ก็เลยใส่ธรรมดาธรรมดาแต่กลับมากซึ่งความคุ้มค่าไปที่ไหนก็ได้โยม อย่างทริปที่ไปอินเดียเนี่ยก็ให้เตรียมชุดขาวไปนะมันก็เป็นธีมขาวนะโยม มีโซนขาวโทนขาวนะที่มันดูเหมาะสมกับการที่เราจะไปชุดสุภาพเนี่ย เราก็เตรียมไปเท่านี้นะไม่ได้เป็นแฟชั่นนะไปแข่งกับอินเดียเขานะ เดี๋ยวจะไปโอ้โหแต่งตัวกันฉันมาจากไทยนะเอาซะเต็มที่ งั้นเราไปเพื่อกราบไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แล้วก็ไปในรูปแบบของความตั้งใจ งั้นไปก็ไม่ต้องนะหอบหิ้วเอาทรัพย์สมบัติอะไรไปเพราะเราไปแบบธรรมดาธรรมดา ไปแบบไม่ได้มีตรงหงตรงหูสร้อยเพชรนิลจินดาไม่ต้องขนไปนะเพราะว่ามีโอกาสหาย เราไปเนี่ยมันมีโอกาสทั้งนั้นแต่เราขนไป งั้นไปแบบธรรมดาไปมันใสๆเอาใจมันเบิกบานเท่านั้นเอง เนี่ยนี่ก็เป็น สิ่งที่เราสามารถฝึกกันได้คุณโยมสติปัญญาเนี่ยนำพาซึ่งความผาสุก เนี่ยถ้าขาดสติขึ้นไปความทุกข์ก็มา ไม่ได้จางหายเลยมาเพิ่มสินะมีโทษมีเวรมีกรรมมีภัย วุ่นวายใจเกิดขึ้นกับเราคราใดเนี่ยโอ้คิดอะไรไม่ออกเลยโยม คนที่ใจร้อนนี่คิดอะไรก็คิดไม่ออกแล้วชั่วโมงนั้นนะนะของมันขึ้นเนี่ยบันดาลโทสะ เนี่ยที่เขาบันดาลโทสะกันกับไอ้ความร้อนเกิดขึ้นเป็นโทสะในส่วนนี้ ของไม่ควรทำก็ทำที่บุปการีเนี่ยทำร้ายเนี่ย บางคนขอเงินไม่ได้เอาละโวยวายด่าทอ อ่าบางทีก็ทำร้ายร่างกายก็มีหรือบางคนเมากันนั่งคุยกันผิดหูขึ้นมาอย่างนี้ใจร้อนนี่ มีอาวุธก็ใช้อาวุธ ถ้าไม่มีก็หาเอาหน้างาน นะตีเขาซะจนหัวร้างข้างแตกไป นี่คือวงจร ของคนที่ใจร้อนก็จะมีโทษมีภัย อยู่ในคุกในตารางก็ใจร้อนเท่านั้นแหละนะส่วนใหญ่นะมันก็ เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาไว้ นะในการต้องรู้จัก วางชีวิตของเราว่านะเราจะไปทิศทางไหนก็ต้องรู้จักเสกสรร เอาชีวิตของเราเองไปทิ้งกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี่แหมมันเป็นโทษทันนะ บางทีบ้านของตนเองนั้นเนี่ยนะก็กลายเป็น คือทำให้มันเป็นสวรรค์ก็ได้นะแต่พอถึงเวลาก็กลายเป็นนรกไปเฉยเลยนะเพราะว่าเรื่องความใจร้อนนั้นหลายนั้น เสียก็เสีย ถ้าใครจำได้มีครั้งหนึ่งที่ คนขับรถพาครอบครัวไปแล้วก็มีอาวุธปืนอยู่ในตัวเองด้วย แต่พอถึงเวลาก็งัดขึ้นมาโมโหนี่ ใจร้อนก็ยิงสวนกลับไปเจอเอาผู้ที่เข้ามาทะเลาะเบาะแว้งด้วยเขาถึงขั้นเสียชีวิตไปตัวเจ้าของเองก็ติดคุกยาวไกลบ้านก็เลยโอ้บ้านแตกสลายขาดไป เนี่ยก็เพราะใจร้อน จะเลยไปสักหน่อยก็จบละ จะเลี่ยงสักหน่อยก็ได้ละนะในวิธีการในการที่จะต้องทำอย่างไรให้มันดูปลอดภัย นะเราก็สามารถไปถึงบ้านได้ด้วยความผาสุกครอบครัวก็ยังอยู่กันอย่างมีความสนุกสนานได้ แต่พอหนึ่งในนั้นติดคุกแล้วก็ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปนะฆ่าเขาตายนี่คุณโยม เจตนาด้วยนะพกอาวุธไปก็อ้าวจะบอกป้องกันตัวมันก็มีทางไปตั้งเยอะ แต่แหมเอาซะตัดขั้วหัวใจนะคุณโยมป้องกันตัวซะตายเลยมันก็ไม่ได้นะสุดท้ายก็ เสียหายในเรื่องนี้ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีโทษมีภัยมีเวรมีกรรมทั้งหมดทั้งมวลเราต้องพิจารณาดีความใจร้อนเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ใจเย็นซะแล้วอย่างนี้ก็เออ ค่อยๆพิจารณาไป งั้นต้องมาฝึกมาฝนมาอบอารมณ์กันคุณโยมจึงจะสามารถก่อเกิดในเรื่องเหล่านี้ได้ บางทีเราคิดอะไรไม่ออกนะหัวร้อนใจร้อนเนี่ยเนี่ยจะคิดโปรเจกต์หรือจะคิดการคิดงานใดๆมันไปไม่ได้นะ นะอารมณ์มันกำลังขึ้นอยู่ในส่วนนี้แต่พออารมณ์เย็นเดินไปเดินมาหายใจลึกๆ เออเข้าท่าเข้าที ครั้งหนึ่งไอ้เจ้า โยมเขาก็ทะเลาะกันนะปัญญาสามีก็เป็นแฟนกันนะทะเลาะกัน มาก็จะฆ่าตัวตายนะ พอถึงเวลาแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวไปเดินรอบสระสักสามรอบตั้งสติก่อนนะเดี๋ยวก็พิจารณาเออคุณงามความดีทั้งหลาย อยู่กันยังไง เราจะต้องรู้จักในการหนักนิดเบาหน่อยอภัยกันต้องข่มจิตข่มใจกัน ถ้าเราบอกแว้งกันเอาเป็นเอาตายแล้วมันเสียหายขนาดไหนในเรื่องพวกนี้ถ้ามีลูกด้วยลูกกำพร้าเลย ต้องพิจารณาดีเดิน สามรอบรอบที่สามพิจารณาได้ทันทีคิดได้กลับ อยู่กันอย่างสุขเกษมเปรมปรีเพราะว่ามันคิดได้ตอนนี้แหละคุณโยม ถ้าใจร้อนเอาเป็นเอาตายกันแล้วโอ้เสียของเลย นะของบางอย่างมันแค่นิดเดียว นะ แต่พอใจเย็นซะแล้วมันก็เห็นว่าเออความดีกันคนเรามันต้องดูกันตรงนี้ ถ้าอยู่ร่วมกันแล้วไม่เห็นคุณงามความดีคุณโยมอะไรก็เลวอะไรก็ไม่ดีอะไรก็โอ้โหมองอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลยมันก็คงไม่ใช่คนอะไรมันจะเกิดมาเลวๆนะมันก็ใช่มันก็ต้องมีความดี ที่มีต้องพิจารณาให้ทันในเรื่องพวกนี้ระลึกถึงความดีกันมันก็อยู่กันได้ ถ้าระลึกถึงแต่ความเลวกันมันก็อยู่กันยากคนเรามันก็เป็นอย่างนั้น เนี่ยต่างคนต่างแยกย้าย งั้นถ้าดีก็ รักษาไว้ถ้าไม่ดีก็ปรับปรุงไปถ้ามันไม่เข้ากันนะเราก็ปรับปรุงกัน แต่ถ้าใจร้อนอย่าเลิกอย่าเลิก ที่เวลาเขารับ จดทะเบียนสมรสเนี่ยยามที่จะไป หย่ากันโอ้โหเขามีวิธีการนะ ต้องคุยกันก่อนนะต้องตั้งหลักกันก่อนมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยส่วนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งตำรวจที่เขาจะรับแจ้งความคุณโยมบางทีเราโมโหเนาะ อะไรก็จะแจ้งความไปหมดเลยพอถึงเวลาตำรวจเขาก็ให้เราตั้งสติก่อนนะไหนเล่าให้ฟังสิคอยช่วยคุย มันได้ประโยชน์ไหมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่งั้นกลายเป็นคดีความไปมันเสียหายมากมีเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ พอเขาแนะเขาชี้เออตั้งสติได้บางคนเนี่ย ตั้งสติแล้วก็เออกลับมาก็รอดพ้นไปแต่ไปทำอะไรมันเสียหายก็ กลายเป็นเรื่องโทษภัยเนี่ยบางทีก็เป็นข่าวซิก็มี นี่มันเป็นอย่างนั้นนั้นก็ต้องมี นะผู้ที่คอยไกลเกลี่ยกัน นะผู้ที่คอย ออมชอมกันผู้ที่คอยนะให้สติกัน ก็ต้องมีคนคอยชี้คอยแนะไว้ เนี่ยเพราะขาดสติเนี่ยมันเป็นโทษเป็นเวรเป็นภัย นะฉะนั้นโทษทั้งหลายมันไม่ได้ไปสู่ใครคุณโยมมันเข้าสู่ใจของเราเองนี่แหละตัวเจ้าของเองรับเต็มๆฉะนั้นไม่ดีเลย ญาติโยมที่มีโอกาสก็ พิจารณากันไว้ เวลาที่เหลืออยู่ของเราอีกมันก็ไม่ยาวไกล เราก็ใช้ชีวิตไปในบั้นปลายแล้วในป่านนี้ ยิ่งอายุมากขึ้นโยมต้องใจดีใจดีนะต้องเป็นผู้ใหญ่ใจดี เพราะคำว่าผู้ใหญ่ใจดีมีการุณเป็นผู้ใหญ่ใจบุญพระคุณยิ่งเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างอย่างน้ำปิ่งเป็นผู้ใหญ่ใจจริงเนี่ยยิ่งดีใจใครไปใครมาก็เจอกัน ก็มีความสุขใจ แต่เป็นผู้ใหญ่ใจร้อนเนี่ยโวยวายด่าทอโอ้โหหมดเลยก็ยังเสียความเป็นผู้ใหญ่ นะจะต้องนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างต้องชัดเจน นะต้องรู้จักวางตนวางตัวด้วยความเป็นผู้ใหญ่ ความหมองมัวจะไม่เกิดกับเรา แล้วถามว่าผู้ใหญ่เป็นตั้งแต่ตอนไหนก็เป็นตั้งแต่ตอนนี้แหละคุณโยม ตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะสำหรับพวกเราทั้งหลายมีลูกมีหลานมีบริวารมีเพื่อนบ้าน มีทั้งผู้เหนือขึ้นไปมีทั้งผู้ใต้ลงมาเนี่ยมันก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละ เราก็ต้องรู้จักในการที่จะต้องครองตนครองตัววางตนวางตัว อย่าให้ความหมองมัวเกิดขึ้นในชีวิตของเราในเรื่องนี้ เนี่ยในความเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้อง ใจดีไว้ก่อน คำว่าใจดีก็เป็นเรื่องที่คนเขาก็รักใคร่นะ เขาก็ศรัทธา นั่นธรรมะของผู้ใหญ่เขาก็มีของเขา เราเองอยู่มาจนป่านนี้ก็ต้องรู้คุณค่าว่าชีวิตของเราเองเนี่ย จะใช้มันโศกามันก็โศกาจะใช้มันโสภามันก็โสภา ใช้ให้มันได้ปัญญามันก็ไปทางโสภาร่มเย็น แต่จะใช้ไปทางหมดปัญญาหรือไม่มีปัญญาก็กลายเป็นเรื่องที่เสียหายเราดูวันนี้ เห็นข่าวนะเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะติดคุกไม่รอลงอาญาด้วยอย่างนี้ โอ้โหนะด้วยความเป็นนะผู้ที่ใช้ อำนาจของตนนะเนาะไปในทางมิชอบมันก็เสียหายนะเรื่องวัดเรื่องวานะเรื่องความปรารถนาของตนเนี่ยแหมมันไม่ไม่เป็นสองรองใครว่างั้น งั้นสุดท้ายอาโวยวายก็หนีไม่พ้นคุกตารางไปทั้งท่านที่ก็โอ้นะดู ยิ่งใหญ่แต่ก็ไปใหญ่ในคุกอีกก็ยอมดูสิ เนี่ยชีวิตคนเรานอนอยู่บ้านดีๆวันรุ่งขึ้นก็อ้าวนอนคุกซะแล้ว เนี่ยความใจร้อน มันเป็นอย่างนั้น นะความเป็นโทษเป็นภัย ที่เกิดขึ้นนะในการที่เรานั้นทำไปมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกมันก็สะท้อนย้อนกลับหาเรา ในเรื่องเหล่านี้ ฉะนั้นถ้าเราใจเย็นซะแล้วเราได้เห็นในเรื่องของทางดีๆ ใจร้อนภัยรีมากมีเบียดเบียนเราไม่เห็นทางอะไรเลยคุณโยม เนี่ยเป็นอย่างนั้นบางทีเนี่ยเราดูแผนที่ยังไม่ทันดูท่วนทีไปเอาตรงนี้แหละนะเลี้ยวส่งเดชไว้ล่วงคุณโยม มันผิดพื้นที่มันผิดแผนที่ไปผิดทิศผิดทางไป นึกว่ามันไปส่งๆกันได้มันไม่ส่งกันได้คุณโยมอย่างนี้เขาก็จะต้องวางแผนทำไมการเดินทางใช่ไหม ต้องรู้ทิศรู้ทางก่อนว่าจะไปทางไหนหรือว่า เรื่องของการที่เราจะใช้รถใช้ลาหรือใช้ถนนต่างๆว่าต้องศึกษาให้มันชัดเจน ก็จะง่ายแล้วก็ปลอดภัย แต่ใจร้อนเอาเลยไปเลยเดี๋ยวเราคุณโยม รถทั้งคันบางทีก็พังได้นะคุณโยม บางทีลืมดูกำลังรถของเราเองก็พังไป เนี่ยความใจร้อนเราตะบิตะบันเอาให้ได้เอาให้ได้ เสร็จเลยเนี่ยมีแต่เสียหายนะอันนี้ก็เล่าให้โยมฟังยามเช้าวันใหม่เพื่อทำใจของเราให้สุขี ความใจเย็นนั้นเป็นเรื่องที่ดีควรที่จะพิจารณาในเรื่องเหล่านี้ไว้ดีเนี่ยนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงร้อยยามที่ใครมากระทบเรา เราไม่หัวร้อนตามไปนะ ตาหูจมูกนะลิ้นกายแม้กระทั่งใจนะกระทบขึ้นมาขนาดไหนอย่าไปไหลตามกันโยมนะเดี๋ยวมันร้อนขึ้นมาแล้วโอ้เสร็จเลย ใจร้อนก็เสียหายนะตาร้อนก็เรียกว่าอิจฉานะ ก็กลายเป็นความเสียหายอีกนะเงินขึ้นชื่อว่าร้อนเนี่ยไม่ดีสักขราในรูปแบบของจิตใจเรานะรุ่มร้อน นะมีแต่ความโศกสัน กันอยู่เราเย็นๆสบายๆปฏิบัติของเรารักษาศีลรักษาธรรมให้ได้ทุกวันหรือถ้ามันไม่ได้ทุกวันหรือไม่ได้ทั้งวันก็ค่อยๆทำไปทีละขั้นทีละตอน นะบางทีก็นะมีงานสังคมมีเรื่องต้องพบต้องเจอคนจะให้มันสงบร่มเย็นก็คงไม่ได้ ก็เอานะไปแบบมีสติ นะอย่าไปแบบเผลอไผล ก็ต้องตั้งใจนะเรามาอยู่ในเรื่องของผู้ปฏิบัตินะมันก็ต้องชัดเจนแม้เราอยู่ในทางโลกนะ แต่ก็ต้องไม่ทิ้งธรรม การทำอะไรไม่ทิ้งธรรมไม่ทิ้งครูเนี่ย เราจะอยู่ที่ไหนมันก็ร่มเย็นได้แม้อยู่ในทางโลกแล้วก็ยังสุขสบาย ถ้าเราเป็นอย่างนี้นั้นคนเขาก็รักเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ใจเย็นโอ้มีอะไรก็ปรึกษาหารือเพราะเราให้คำตอบให้คำแนะนำในทางที่ดี ประโยชน์ของผู้ที่มาใกล้ชิดเราก็มากมีเขาก็รักใคร่กลมเกลียวกับเราดูแลเกื้อกูลกันนะมีแต่เรื่องดีเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเราเอง อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วก็ฝากไว้ในเรื่องของนาทีสุดท้าย นะจะยอมได้ร่วมกันค้นคว้าสร้างบุญสร้างกุศลบ้างนะในโอกาสนี้ บุญกุศลเราพิจารณาแล้วเห็นสมควรแล้วนะไอ้ที่เราทำเนี่ยโรงครัว นะหรือว่าปูหญ้านะวางแนวทางต้นไทรที่เราจะปลูกอันนี้เราพิจารณาแล้วนะไม่ใช่นึกอยากจะทำก็ทำส่งเดชไปไม่ใช่ ต้องทำอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนไป เปิดเพิ่มพื้นที่เขียวขจีเพราะว่าพื้นที่สีเขียวเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรามอง ทั้งปีเนี่ยมันมีแต่ความอิ่มเอมเปรมปรีเพราะว่ามันได้เป็นประโยชน์มากมีดีกว่าทิ้งร้างรกไป เสียของโยม ทุกพื้นที่เนี่ยใช้ประโยชน์ได้หมด จะเอาไว้ดูเอาไว้เดินเนี่ยได้หมดแต่ดูเฉยๆบางทีก็เพลินตาเอาไว้เดินด้วยก็โมทนานะเดินจงกรมได้ นี่เป็นแบบนี้ งั้นท่านที่มีความพร้อมในการจะเกื้อกูลกับเราก็ยินดีนะ ช่วยกันนะส่วนประธานอุปถัมภ์เราก็เปิดไว้นะปรับภูมิทัศน์ในการนี้ สองพัน บาทช่วยกัน ประธานแล้วก็สามัคคีกันก็ปลูกใส่ต้นละร้อย นะปูหญ้าก็ตารางเมตรละร้อยช่วยกัน จะปูหญ้าก็ได้จะปลูกต้นไทรก็ได้ต้นไทรก็เป็นต้นไทรเกาหลีนะ ใส่คอมแพคเป็นแถวเป็นแนวเป็นรั้วเป็นขอบเป็นเขต ให้เราเห็นแนวนะเรื่องของรถราที่จะต้อง วิ่งบนนะถนนที่เราจะเข้าวัดป่าแก้วมณีเนี่ยเราออกแบบไว้ในการทำในช่วงนี้ เนี่ยฉะนั้นเราก็จึงทำให้มันเกิดประโยชน์ซะ ในส่วนที่กำลังเรามีต้องทำไปตามกำลัง งั้นก็ให้เขาทำให้ เรามีที่หาสตังค์แล้วก็เขาก็มีหน้าที่คือมาทำให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บสตังค์ที่เราหาไป ก็เท่านี้เพราะทุกอย่างไม่ใช่ได้มาฟรีคุณโยมก็ต้องหามาเท่านั้น นะอันนี้ฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะฝากไว้ในส่วนของบุญเหล่านี้ให้ญาติโยมทั้งหลายอิ่มเอมเป็นปรีสุขีสุขสันต์พบเจอสิ่งดีงามทุกคนทุกท่านโดยทั่วถึงกันทุกคนทุกท่านเทอญอายุวัณโณสุขังพลังขอเจริญพร